สวัสดีครับพบกับรายการเละเป็น Joke ครับ อยู่กับผมนายนราวิทย์จันทาวีอ่าวันนี้ก็อยู่ช่วงของสงกรานต์ครับ วันนี้รายการเละเป็น Joke ของเราก็มีสาระนิดนึงครับ อยู่ในช่วงของหัวข้อการท้องก่อนวันควรครับ รายการเละเป็น Joke ของเราก็ได้ทำภาพแห่งการจำลอง จะสนุกหรือไม่จะมีสาระอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ตัวเอง ไปไหนมา มาช้างเลย เองไปไหนมา
นี่ไงเราไปทำท่อมาใหม่ฟังเสียงดิ แรงนะน้องสอนมาเลย
จริงเลยพี่หา
สอนไปเดี๋ยวพาไปเล่นสงกรานต์ด้วยกัน
จริงไหมคะพี่คะ เร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ไปน้องขึ้นรถ โอ้เป็นเรื่องแบบตาย
ของหมดไปอันหมดไอ้แจ๊ดแม่มันก่อกวนชาวบ้านก่อกวนแว้นไปวันวัน
เฮ้ยเธอ เราอยากว่ะ
มีถุงไหมเนี่ย
มี
มีอะไร
มีอารมณ์ไง
อารมณ์อ่ะ กูก็มีเว้ย แต่ถ้าไม่มีถุงอ่ะ ก็อด
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับภาพเหตุการณ์จำลองของรายการของเรานะครับหวังว่าคงจะมีสาระไม่น้อยครับสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็ขอฝากเตือนเพื่อนผู้หญิงนะครับ ว่าแต่งกายแต่งตัวอะไรในช่วงสงกรานต์ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ อาจจะมีมิจฉาชีพมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้ครับ และสำหรับคุณผู้ชายนะครับ ก็ขอให้ทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังนะครับ ป้องกันนะครับดีที่สุดครับสำหรับวันนี้รายการเละเป็น Joke ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ
This the kind of beat that go.
เฮีย
Boy, yo, boy, yo, boy, yo, boy, yo.